เกิดอาการง่วงอ่อนเพลียตอนเรียน Online นั่งหน้าคอมคนเดียวอยู่บ้าน ใครเป็นเหมือนปิ่นบ้าง ปิ่นได้มีโอกาสดูคลิปพี่หมอซี สามอาการภาวะต่อมหมวกไตล้า ทำยังไงให้สดชื่นตลอดทั้งปี
มีอาการอะไรบ้างที่เราจะสังเกตตัวเองได้ว่าเรามีภาวะต่อมหมวกไตล้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันที่หนึ่งเลยคือตอนเช้าเนี่ยจะตื่นยากมากนะครับ แต่ตรงกันข้ามเลยพอตกดึกๆเนี่ยจะรู้สึกนอนไม่หลับนะ รู้สึกตื่นในช่วงตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่หลับยาก อันที่สองนะครับ คือระหว่างวันจะรู้สึกง่วงอ่อนเพลียไม่สดชื่นไม่สมดุลนะครับ ในผู้หญิงเราอาจจะพบว่ามีอาการเรื่องของปวดประจำเดือนนะครับ มีเรื่องของอารมณ์แปรปรวน ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่ง
ตอนเช้ากว่าจะลุกตื่นมาเรียนมันยากมากเลย แต่ตอนกลางคืนไม่นอนเลยค่ะ ปิ่นเลยต้องหาตัวช่วยระหว่างเรียน ในการเติมพลังงานให้กับร่างกายโดยวิตามินแบบผง ไม่มีน้ำตาลค่ะ ตัวช่วยของปิ่น
ของวิธีการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนอกจากการใช้ยาอย่างเดียว อันที่หนึ่งนะครับคือการแก้ปัญหาด้วยการลดความเครียดนะครับ ไม่ใช่แค่ความเครียดทางด้านจิตใจนะครับ แต่เป็นความเครียดทางด้านกายภาพด้วยนะครับ การที่เราไม่กินมื้อเช้านะครับ ถึงเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะต่อมหมวกไตล้านะครับ ดังนั้นมื้อเช้าถึงเป็นมื้อที่สำคัญมากๆในแต่ละวันของเรานะครับ ควรจะกินมื้อเช้าให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่แค่กาแฟแก้วนึง ขนมปังชิ้นหนึ่งนะครับ เราควรจะกินมื้อเช้าที่มีสารอาหารที่เต็มที่ที่สุดในแต่ละวัน การแก้ปัญหาต้นเหตุนะครับ อันดับที่สองนะครับ คือถ้าเรารู้สึกง่วงระหว่างวันนะ รู้สึกไม่สดชื่นนะครับ พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการที่จะเติมความสดชื่นด้วยกาแฟเย็น ชาเย็นนะครับ หรือเครื่องดื่มขวดๆที่มีน้ำตาล ขนมของหวานนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีน้ำตาลที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นจริง แต่ว่าจะยิ่งกระตุ้นทำให้ต่อมหมวกไตของเราเนี่ยยิ่งล้ามากขึ้น
ผลลัพธ์คือตอนนี้ปิ่นไม่ง่วงระหว่างเรียนแล้วค่ะ แถมยังได้ของแถมมาคือผิวหน้าใส เปล่งปลั่ง ไม่โทรม พร้อมโชว์ผิวหน้าระหว่างเรียนแล้วค่ะ ใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปิ่นด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ